สวัสดีครับ คลิปนี้มา ขอแนะนำว่าวนกบินสูงครับ สูตรใหม่ครับ เลยครับ ไม้อกครับ 66.5 เซนนะครับ ช่วงนี้ ไม้ปีก150 เซนครับ ช่วงนี้ครับ ทั้งปีกบนปีกล่างครับ ส่วนไม้หางนี้ครับ 19 เซนครับ ช่วงหัวก็ 9.5 เซนครับ จากนี้ลงมาช่วงหางก็ 19 เซนครับ นี่ครับ เป็นว่าวนกบินสูงครับ สูตรนี้ก็เอาไปทำกันได้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาได้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนการทำว่าวนกบินสูงครับ นะครับ ก็ขอไป FC ติดตามด้วยครับ ไม่ได้ลงคลิปมาเดือนกว่าแล้วครับ ช่วงนี้ฝนตก ว่าวก็ไม่ได้ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวพ้นฤดูฝนก็จะมาปล่อยว่าวให้ชมกันอีกครับ ขอบคุณมากๆ ทุกท่านติดตามครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ตามมาด้วยนะครับ สนใจว่าวสูตรไหนก็ทักกันมาได้ครับ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ